ตัวนี้จะเป็นขนมปังทอดไส้ชีสนะคะ เห็นไหม เป็นของทานเล่นง่ายๆเลยนะ เริ่มต้นกบก็จะเอาขนมปังแผ่นนะคะ มาสองแผ่น มาวางไว้ แล้วก็เอาชีสแผ่นซื้อได้จากร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ พับสี่นะ แล้ววางตรงกลางนะ แล้วก็ขนมปังมาซ้อน พอขนมปังซ้อนเสร็จเอาแก้วน้ำอ่ะ ปากแก้วน้ำอ่ะ กดคว่ำลงไปนะคะ เพื่อปิดซีลด้านข้างนะ ให้เป็นกลมๆแน่นๆ แล้วก็พลิกอีกข้างนึง กดอีกทีนึง บิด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  ขอบมันก็จะหลุดออกมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปชุบไข่ แล้วก็ทอด เท่านั้นเอง รสชาติ กัดเลยนะ อืมจะมีกลิ่นหอมของชีส ขนมปัง ไข่นะคะ เป็นอาหารเช้าที่แบบเด็ดขาดมาก เด็กๆน่าจะชอบเนี่ย ผู้ใหญ่ยังชอบเลย